รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จังหวัดปทุมธานีคึกคักวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ชาวบ้านขอเลขเด็ดไอ้ไข่วัดบางเตยกลางสามโคก พร้อมนำสิ่งของมาแก้บนก่อนวันหวยออก วันที่ 30 มิถุนายน 2567 เมื่อเวลา 10.00 น.ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศวัดบางเตยกลาง ตำบลบางเตย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ชาวบ้านได้เดินทางมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ในเขตพื้นที่ตำบลบางเตย 2 หน่วย ภายในบริเวณวัดบางเตยกลาง หลังจากเสร็จสิ้นการลงคะแนน พี่น้องประชาชนชาวบ้านได้มากราบไหว้ขอพร หลวงพ่อโต หลวงปู่ทวด และหลวงพ่อหอม พร้อมด้วยขอพรไอ้ไข่วัดบางเตยกลาง นำประทัดน้ำแดงของเล่นต่างๆ มากราบไหว้ ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว วัดบางเตยกลางได้มีชาวบ้านแวะเวียนมากราบไหว้ขอพร ไอ้ไข่วัดบางเตยกลาง พร้อมบนบานขอโชคลาภก่อนวันหวยออก วันที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ด้านนางสาวกิตนาติชนะอายุ 54 ปี อาชีพค้าขาย อยู่ตำบลบางเตย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ได้เดินทางมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี มากับเพื่อน และมาแก้บนประทัด 2,000 นัด ที่ได้บนไอ้ไข่ไว้จนได้รับโชคในงวดที่ผ่านมา วันนี้จึงมาแก้บนและได้มาขอโชคลาภจากไอ้ไข่ หวังถูกรางวัลอีกครั้ง สารัตน์แก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี